สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของโชคดี พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมหลานรักของวันฉลองสจ.โต้งปาจีน เจ้าของสไตล์การชกชนิดที่เรียกว่าถึงเลือดถึงเนื้อ จนโชคดีครับเคยได้รับรางวัลดุเดือดของสนามมวยช่องเจ็ดสีมาแล้วในปี 2562 คว้าเงินรางวัลหลักล้านบาท ไฟนี้ครับจะบุกญี่ปุ่น เจอกับนักชกระดับความหวังอย่างคาซุกิโอซากิ มาติดตามรับชมกันครับ มวยอย่างโชคดีชกที่ไหนก็เล้าใจเสมอ และก่อนจะชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก KNOCK OUT 2019 WINTER จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2019 นะครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นักชกไทยของเราครับ นั่นก็คือโชคดี พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจอกับทางด้านของ คาซุกิโอซากิ นักชกชาวญี่ปุ่นนะครับ กติกามวยไทยพิกัด 53.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก เจ้าจิ๋วครับ โชคดี พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมครับ มุมน้ำเงินนะครับ อายุในไฟนั้น 25 ปีครับ สูง 163 เซนติเมตรครับ คาซุกิโอซากิ มุมแดงนะครับ อายุ 23 ปี สูง 160 เซนติเมตรครับ นักชกไทยอายุจะมากกว่า 2 ปีครับ ส่วนสูงก็จะมากกว่าราวๆ 6 เซนครับ 6 เซน 7 เซนนะครับ โชคดีครับ หรือชื่อที่โด่งดังในกรุงเทพครับ ชื่อแรกๆเลยครับ นั่นก็คือ จอมยุทธจิ๋ววอลุ่งทวีนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยครับ ชื่อเยอะมากครับ เป็นช่อฟ้า PK บ้าง จนล่าสุดครับเป็นโชคดี พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมครับ การชกก็บูดุเดือดครับ ประเภทถึงเลือดถึงเนื้อครับ ในปี 2562 ครับ เจ้าตัวนี้คว้ารางวัล คู่มวยดุเดือดของสนามมวยช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับ ของต่อคล้องครับแหมกำลังหาเหลี่ยมตีครับซึ่งไฟนั้นเจ้าตัวแพ้ให้กับซื่อสัตย์แป๊ะมินบุรีครับ แต่ก็รับเงินรางวัลหลักล้านครับ เอามาแบ่งกันชิ้นที่เรียกว่าสุขใจเลยทีเดียว ก็การันตีให้เห็นถึงความเป็นนักชกประเภทบูดุเดือดของโชคดีเป็นอย่างดีครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับหวดขวาไปครับกระโดดต่อยครับแลกหมัดกันละ ต่างฝ่ายต่างแลกหมัดกันครับ โชคดียังเดินครับทางด้านของนักชกญี่ปุ่นมีงัดศอกเข้ามาครับ แล้วเสียบครับดันครับดันหน้าครับดันแล้วก็นี่ครับเสียบจังๆเน้นๆครับ คู่นี้กติกามวยไทยเต็มรูปแบบนะครับไม่ใช่คิก boxing นะครับของตี เรียกว่าปั้มตีกันได้เลยครับ เสียบครับ ลีลาการเสียบนี่ก็ยังนี่ครับ เดินสืบไปแล้วเสียบครับยัดไส้ไปหนึ่งทียัดไปอีกแล้วครับโอ้ยัดเป็นชุด จับ นี่ครับมีฟันศอก บิดเหลี่ยมทำท่าจะกระตุกครับเปลี่ยนเป็นฟันศอกแทนโอซากิก็พยายามเน้นหมัดครับ โอ้ยเดินถึงตัวถึงเนื้อถึงตัวจริงครับทางด้านของนักมวยไทยเราครับยกที่3ครับตัดรัวๆมาที่ยกที่3ครับโอ้เสียบอีกแล้วครับ นี่ครับงัดไปเลยครับหนึ่งศอก ขวางขวางแล้วไงต่อขวางดันนี่ครับโอ้ดันแล้วมีงัดศอกด้วย โอ้ทั้งศอกทั้งเข่านี่ ทำแต้มเน้นเห็นครับงัดอีกแล้วครับ งัดขวาฟันซ้ายเลยครับ กัดด้วยแข้งนะครับตอนนี้ ไม่อยู่เข้าใกล้อยู่วงในแล้ว ไม่น่าจะสู้ทางด้านของโชคดีได้ครับโอซากิอุ้ยโดนงัดไปอีกหนึ่งดอกครับ โอ้แกทิ่มตรงๆเลยครับทางด้านของโชคดีครับของเสร็จแล้วหมุนบิดเหลี่ยม บิดมากระชากมาเสียบ นี่ครับจับในนี่ครับโอ้ยงัดเต็มๆครับโอ้ย โดนไปหลายศอกกันครับ แม้แต่ดูเหมือนว่านักชกญี่ปุ่นนี่จะ อยากอุ้ยจังหวะนี้ครับหมุนตัวทำ Rolling Thunder Kick ครับหรือโดมาวาชิครับเป็นการหมุนตัวแล้วก็ฟาดด้วยส้นเท้านะครับ โดนศอกแล้วครับ ขวางขวางแล้วนี่ครับกดเข้ามากดแล้วแทงกดแล้วเสียบทีครับโอ้เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับ แม่วงในดูเหมือนว่าทางด้านของโอซากินี่จะ ต้านทางด้านของโชคดีไม่อยู่จริงครับงัดไปอีกแล้วครับ แล้วบุกหนักเหลือเกินครับโชคดีถึงเนื้อถึงตัวแบบติดเลยนะครับ ของเราเสียบจับแล้วเสียบครับ ของเราเสียบอีกทีครับแม่ตีเป็นชุดเลยครับโอซากิก็ต้องยอมรับครับว่าโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่ชมไม่ทันขาดคำครับโดนขวาดอกนี้ครับ แม่ฟันเน้นเนื้อเนื้อเหลือเกินครับ โอซากิไหวไหมครับแม่รับเยอะเหลือเกินครับ นักชกญี่ปุ่น เอายังไหวครับแม่ใจแกเกินร้อยครับต้องตบมือให้โอซากิเลยนะครับ ตัดลำตัวขึ้นบนมันยังเน้นหมัดครับ ทำหมัดต้องแก้ด้วยศอกครับ เสียบไปอีกทีครับจับในได้นี่ก็เสียบเป็นชุดเลยครับงัดไปอีกที งัดไปอีกที โอ้โดนเยอะเหมือนกันครับทางหน้าโอซากิโดนอีกแล้วครับมามีอาการเป๋แล้วครับ ยังไงต่อพยายามจะบวกศอกสู้ครับ มาที่ยกที่4เลยครับตัดมาที่ยกที่4เลย ยังเดินเข้าหาครับทางด้านของโชคดีครับ งัดไปอีกที โอซากิก็มีศอกนะครับ แล้วก็เน้นหมัดชุดครับ จับในคล้องแหมบิดหาเหลี่ยมหมุนหาเหลี่ยมยังตีไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกครับ เจอใหม่ ตบพุกไปหนึ่งทีครับโชคดีโอ้ นักชกญี่ปุ่นนี่ออกหมัดชุดได้ค่อนข้างดีครับ แต่ดูเหมือนว่าโชคดีจะไม่สนนะครับ โดยทรงนี้ก็ไม่ใช่มวยแพ้หมัดอยู่แล้วครับ เดินถึงเนื้อถึงตัวครับ ส่วนที่ศอกส่วนด้วยหมัดน่ายังเหมือนจะหยุดโชคดีหมุนตัวจะ back kick ครับ เหมือนจะหยุดทางด้านนักชกไทยไม่ได้เลยครับ ของจับใน พยายามผลักครับผลักง่ายๆก็โดนศอกโอ้โหฟันได้ทุกท่าจริงครับทางด้านโชคดี ท่ายากท่าง่ายแกฟันได้หมดครับ เนื้อถึงตัวแล้วครับนี่ครับจังหวะนะครับจามเน้นๆ โอซากินี่โดนไปหลายดอกมึงครับแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้จะไม่เป็นริ้วเป็นรอยครับแต่ต้องมีเจ็บบ้างแหละครับเพราะว่าหลายๆจังหวะอุ้ยจังหวะนี้ครับโดนอีกแล้วครับ หลายๆจังหวะหลายๆดอกนี่ทางโอซากิสะดุดเหมือนกันครับโอซากินี่ไม่ใช่มวยญี่ปุ่นธรรมดานะครับในอดีตเจ้าตัวเคยบินมาชิงแชมป์เวทีมวยลุมพินีที่ประเทศไทยมาแล้วครับปรากฏว่าแพ้คะแนนให้กับเขี้ยวพลันชัยไปครับยกสุดท้ายครับนี่ครับต่อยตามลำตัว ออกเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านโอซากิ ทางด้านโชคดีไม่สนครับจับในอย่างเดียวครับของจะตีครับ เอาไปเหมือนกันครับทางด้านโอซากิหมุนตัวจะ back kick ครับหรือกวางเหลียวหลังก็ เสียหลักล้มไปครับไม่เจ็บแต่เขินครับดอกนี้ยังเดินเหมือนเดิมครับทางด้านของนี่ครับจังหวะครับมาแล้วครับ Rolling Thunder Kick ครับหรือโดมาวาชิครับ ก็ปรากฏว่าใช้ไป2จังหวะ2ลูกนี่ ว้าวไปทั้ง2ลูกเลยครับ ถ้าเป็นจังหวะที่นักมวยไทยนี่เดินมา เรียกว่าเดินผิดทรงไปหน่อยนะครับเดินไปหน่อยพลาดไปหน่อยนี่ รับรองโดนส้นเท้าฟาดนี่มีนักมวยไทยเคยโดน แม่ไม้นี้มาแล้วนะครับนั่นก็คือทางด้านของเสือคิมครับเคยโดนทางด้านของเทนชินนาสกาวะฟาดมาแล้วทีหนึ่งปรากฏว่าเสือคิมนี่ ลุกไหวครับแต่มันแตกครับก็โดนกรรมการจับแพ้ไป คือความแม่นยำนี่มันอาจจะต่ำนะครับแต่ถ้าโดนก็เป็นเรื่องครับ คุมเกมนะครับทางด้านของ โชคดีครับได้นับในยกที่3แล้วตลอดการชกตั้งแต่ยก1ยก2ยก3ยก4ก็ ทำแทบจะฝ่ายเดียวจังหวะนี้ครับแม่มีจังหวะนี้แกสับศอกเลย ก็เลยต้องคุมเกมครับกระแทกยับซ้ายไปครับรบกวนตลอดครับ กลายเป็นมวยฝีมือเลยครับโชคดีตอนนี้ ได้เปรียบเยอะแล้วครับก็อย่างว่าครับชกในสไตล์มวยไทยครับ ก็ไม่อยากจะ ทำอะไรมากครับเน้นเอาชนะครับเป็นหลักครับเรียบร้อยครับครบ5ยกครับ ก็ทางทีมงาน ของนักมวยไทยก็ค่อนข้างจะมั่นใจครับ ดูดอกที่นับครับนี่ครับโอ้โหสับขวาเต็มๆครับ โอ้โห หัวปักพื้นเลยครับ จังหนับเหลือเกินครับกรรมการก็ประกาศคะแนนครับ เรียบร้อยครับ ทางด้านของโชคดี พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนคาซุกิโอซากินักชกชาวญี่ปุ่นไปแบบขาดลอยครับได้นับเป็นของแถมด้วยนะฮะ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับอย่าลืมนะครับแชร์เพื่อรับชมกันด้วยทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ